ไทยระหว่างแชมป์เก่าในนามของเทพหงส์ทองสิงห์ก่อสร้างตัวแทนจากบ้านกองน้ำอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเมื่อต้องโคจรมาพบกันครับทีมเรือพรพระสวย
ครับผม
พรพระสวย
โกพัท
อ่ะ
เทคโนโลยีซิสเต็ม
โกพัสเทคโนโลยีซิสเต็มป่าถูกจากมีชัย
ครับผมนะ
ในเมืองจังหวัดหนองคาย
ครับ มาจากชุมชนมีชัยนะครับจะมีชัยสมชื่อหรือไม่ขณะนี้เรือทั้งคู่ นิ่งแล้ว เรือเรือลากกลาง ครับเรือลากกลางนะครับช่วยไปเลือกเรือไปลากเรือพดปากกระชังนะครับขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าพดปากกระชังเสร็จภารกิจครับลากขึ้นไปยังจุดเอาเรือขึ้นนะครับสถานีเรืออู่ต่อเรือหนองคายนะครับเรือลากกลางนะครับเรือพดปากกระชังอยู่ทาง ใต้น้ำครับหากลำไหนนะครับลำใดที่ว่างนะครับไปลากพดปากกระชังให้ด้วยนะครับ เพราะว่าพดปากกระชังเสร็จภารกิจไปแล้ว คว้าอันดับที่สามไปนะครับ ทีนี้นะครับเป็นการชิงไหวชิงพริบนะครับเป็นการชิงชนะเลิศประเภทภายในเที่ยวแรกนะครับ ว่าใครจะคว้าชัยไปก่อนนะครับระหว่างสิงห์เหนือกับเสือใต้ นะครับวันนี้มาดีเสียเหลือเกินนะครับเทพหงส์ทองสิงห์ก่อสร้างเรียกว่าปีนี้เป็นน้ำแรกนะครับน้ำแรกของเทพหงส์ทองเลยทีเดียว
ใช่ครับผมนะสถิติเมื่อเช้านี้ที่เจอกัน ก็ปรากฏว่าออกไปทางนะครับเทพหงส์ทองสิงห์ก่อสร้าง
ชนะไปแบบเฉียดฉิว
เฉียดฉิว
นะครับ
ช่วงเช้า
เอามันทิ้งไปเลย
ตอนนี้ช่วงบ่าย
มันทิ้งไปเลยนะครับ
ทิ้งไปแล้วไม่เกี่ยวแล้วไม่สนแล้ว เออเพราะว่าพรพระสวยก็คงจะมีดี
ครับผม
เออคงจะมีดีมาสู้ ในช่วงบ่าย
หลังจากพาท่าปัจจัยมาแล้วก็คงจะแก้ทางเหมือนมวยนี่แหละครับ
เออ
แล้วก็ได้อยู่ร่องน้ำน้ำเงินซึ่งเป็นร่องน้ำที่ชื่อว่า
เขาว่ามันดี
มันดีตอนปลาย
เออเขาว่ามันดี
ครับแต่ว่าไอ้เขาว่านี่ไอ้เขาไม่ได้ไปพาย
เออ
นิ่งแล้ว
เอาลงไปครับลงไป เอามีการโรยอยู่
เป็นการช่วงชิงไหวชิงพริบแต่ไม่มีการชิงทรัพย์แน่นอนนี่คือการแข่งขันกีฬาภายใน เพราะว่าทั้งสองลำเรือไม่มีทรัพย์ให้ชิง
แต่ก็มีรางวัล
อ๋อ
มาแล้ว
เอามาแล้วครับพี่น้องตำบลของตำบลเกี่ยวคู่ชิงชนะเลิศคู่ชิงชนะเลิศเรือภายในเรือเรือท้องถิ่นของจังหวัดหนองคายต่างคนต่างก็ต่างคนต่างวิ่งบอกว่าระยะอันตรายไม่มีแก้ตัวไม่มีแก้ตัวบอกว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้หันใส่กันแล้วหันใส่กันแล้วหันใส่แล้วบอกว่าฝากฝังไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าฝากฝังไว้ถามเมื่อเช้าสำหรับพรพระสวยจะอยู่ฝั่งร่องน้ำไปน้ำมือร่องน้ำที่มือต้องแก้แก้ไขแก้ไขมาใส่มาใส่เทพหงส์ทองสิงห์ก่อสร้างจะมีได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่สำหรับเสนาว่าพรพระสวยจะสวยสมชื่อหรือไม่เออ
เอาละเว้ ยอันตรายถวายแหวนแล้วคู่นี้อัดกันมาเบียดกันมาเสียดกันมาต่างคนต่างจับต่างคนต่างอัดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างจี้มาเบิ่งว่าหงทองหงทองสิงห์ก่อสร้างอยู่ร่องน้ำแดงจะตีแรงแสงหน้ามาส่วนพรพระสวยโกพัดเทคโนโลยีซิสเต็มอยู่ร่องน้ำบังจะเป็นจังไหนตะเกียกตะกายเสียดสีปีกันมาแล้
อาบีกันมาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือเวทีชนะรอบแรกในประเภทภายใน
ว
ภายในสิงห์เหนือเจอใต้สิงห์เหนือก็คือเทพหงส์สิงห์ก่อสร้างวันนี้ได้ท่าได้ทีมาแรงเหลือเกินเริ่มบทเริ่มเบียดเริ่มเจอใส่เกมหนึ่งที่สองกับของน้ำสังติดตามด้วยสี่ใส่เกมนี้เริ่มหนีขึ้นมาหนีขึ้นมาว่าจะเป็นพรพระสวยคุณตาเขียวมาแล้วเมื่อเช้านี้จะล้างกันทันจะล้างตากันได้ขณะนี้ขวาแล้วเว้ยหัวเขาแล้วเว้ยขวาแล้วเว้ยมาขึ้นหน้านี้เรือน้ำน้ำหน้าขึ้นมาแล้วก็เป็นไอ้ขุนดีเล
อ่าบอกว่าเรือน้ำนำหน้าไอ้ขุนปีก็อยู่ร่องน้ำแดงในนามของเทพหงทองสิงห์ก่อสร้างขุนปีจากพี่น้องทางกองนางไล่บทไล่ฟัดไล่อัดกันที่ตอนนี้บอกว่าเปิดไผ่แรงแซงแล้วตอนนี้แซงได้แซงไปแซงแล้วก็ปลอดภัยว่าอย่างไรพรพระสวยไล่บทไล่อัดไล่จี้ทันไม่ทันทันหรือไม่ทันตอนนี้เทพหง
ย
เทพหงส์ทองสิงห์ก่อสร้างร่องน้ำแดง
ทอง เทพเทพหงทอง เทพหงทองเทพหงทอง
พรพระสวยร่องน้ำน้ำเงิน
และแล้วเรือไหล เข้าเส้นชัย
เทพหงส์ทองสิงห์ก่อสร้าง
นะครับเที่ยวแรกของคู่ชิงชนะเลิศนะครับประเภทภายในครับ
ชนะ พรพระสวยร่องน้ำน้ำเงิน ในรอบชิงชนะเลิศภายในเที่ยวที่หนึ่ง
ผลการแข่งขันเรือที่ชนะ ในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำแดง
เรือชนะได้แก่เรือ
เทพหงทอง
เทพหงทองประชาสัมพันธ์หาทีมเรือลากเจ้าคีบเรือสองลำขึ้นเรือนะเจ้า